ขอเสียงอีกรอบหน่อยแล้วขอเสียงอีกรอบหน่อย อ้าวที่เรานัดกันไว้ไม่ใช่เหรอ กระชากใจ อาริกาโตเจ้าเก่า กับผม Three, two, one, shake it boom, pop, pop, let's go. แล้วกูไม่ได้โหดแต่กูมุ้งมิ้งนะจ๊ะ Put your hand มือซ้ายแล้วก็ชูมือขวา Welcome to party ที่มึงมีใจก็มา See you soon กันนะ Let's go. จะออกมากระโดดออกมาเต้นกันจ้ะจะเอา Put your hand มือซ้ายแล้วก็ชูมือขวา Enjoy the party กันสองหนุ่มที่ตามหาจ้าจ้าอ๋อมาเดินไปแพ็คสกิลโชว์สเต็ปชิวๆสไตล์บีทคิวพิวอ๋ออารมณ์มาแบ็คกันมา enjoy ลองดูว่าเคยไป dance ตามไม่โชว์พอลองดูว่าคุณจะ cool แค่ไหนออกแรงเบานิดอะไรนะเมกที่ไหวถ้าแรงที่ฟิตนิสัยและแต่สไตล์นี้สิเพราะแบบว่าฟิตไม่ไหวอารมณ์ที่ใจลิขิต มาดิก็มาดิรู้เทปตาบาดิที่ใครจะหาว่ากูบ้าดิแต่กูชอบมันนะนะแต่มึงจะลองตาตาตาหรือไม่ก็ใช้ฟันต่อฟันถ้ามึงไม่เคยคิดจะฟังแต่กูจะเลือกมันเดอะมองเธอเดินกี้ซ้ายขวาเท่ดีไหนก็ลองดูจะโวสู้แรงแรงอยู่ก็พอไหว Wow three two one shake it boom bap bap let's go แล้วกูไม่ได้โหดแต่กูมุ้งมิ้งนะจ๊ะ ซ้ายแล้วก็ชูมือขวา Welcome to party ถ้ามึงมีใจก็มา See you soon กันนะ Let's go จะออกมากระโดดออกมาเต้นกันจ้าจะ Put your hand มือซ้ายแล้วก็ชูมือขวา Enjoy the party สองหนุ่มที่ตามหา ก็อยากให้เต้นตามจังหวะเอาที่สบายใจบอกคนตามถนัดออกมาขยับกันสักนิดออกมาโยกตามไม่ใช่ว่าจะโยกซ้ายแล้วก็โยกซ้ายทำไปยังไม่ก็บอกเลยว่าโคตรเฟลผมไม่รู้ว่าแต่อยากจะออกไปโยกเอวแต่อยากจะออกมาโยกมาใส่สะโพกเตือนสะเทือนทั้งโลกเอวพี่มันโคตรเลวไม่ต้อง moonwalk แล้วก็ต่อด้วย popping ไม่ก็ซ้อมซ้อมเหมือนตอนไปจ็อกกิ้งไม่ต้อง walk walk เหมือนตอนไปช้อปปิ้ง
หมดตัวแล้วค่ะ หมดตัวแล้วแม่หมดตัวแล้ว หมดตัวแล้วค่ะช่วยด้วย ผัวไม่ให้มาแล้วค่ะรอบเดียวค่ะ เออ ผัวไม่ให้มาแล้วผัวดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน เออ อยากได้อยากได้อยากได้ พี่คะ อยากได้คนนี้ เลิศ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  เลิศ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  เอาไม่อยากดูหน้าหนูเลยเหรอแม่ โอ้ my god
มันแห้งกระดองเลย เพลงนี้เหรอ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่